นี้เราอยู่ที่สวนทุเรียนนะครับป๋านานนะครับ นี่
อืมนี่เยี่ยมเยี่ยม
ไม่ ไม่ได้มาตั้งเกือบสองเดือนนะครับ
อ่า
ไม่ได้แวะมาเลยวันนี้เรามาดูกันนะครับ ก็อันนี้เป็นโซนป่าใหม่ตรงนี้จะประมาณเกือบสองร้อยต้นเนาะนานเนาะ
อ่าจะสองร้อยต้น
เกือบสองร้อยต้นนะครับ ทุเรียนปีอ่าปีที่ห้าเข้าปีที่หกนะครับ อันนี้เราก็มาดูระยะใบ อันนี้ใบชุดสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน อันนี้นานๆจะปลูกเป็นหมอนสลับกับ
มูซังคิง
มูซันคิง
มูซันคิงนะครับ สลับเป็นแถวไปเรื่อยๆตรงนี้นะครับ ดู
นะ
สวยมากๆอ่ะเดี๋ยวเราเดินมาดู
มันคิงมันจะเป็นหมอนตรงนี้ตรงนู้นมูซันคิงนู่นแถวนู้นนะ
นะครับอันนี้ เอ่อเนี่ยครับพอใบชุดนี้นะครับ แก่นะครับ ตอนนี้นะนานๆก็ ใช้เป็นตัวซานพอฟัสสูตรหนึ่งกับสูตรสองแล้วเนาะ
อ่า
ใช่
อ่าใช้เริ่มสูตรสองผสม
ใช่ สองแล้วเดียวเดียวเลยเปิดเดียวเลยสองผสมทีแรกไปใบอ่อนแตกไง
อ่าครับ
พอมันใบนี้มันพือออกใบที่อ่อนแตกอ่ะก็เอา
ครับ
ฝาเหลือง
ผสม
สะสมอย่างเดียวเลยฝาเหลือง
อัดเข้าไปเลย
อ่
อืมเปิ
ใช่ฝาเหลืองอย่างเดียวเลย
า
ดตาไปเลยทีเนี้ย
ครับผมนะครับ
อ่า
อันนี้อ่าตอนแล้วทางดินนานาประวานแปดยี่สี่
แปดยี่สิบสี่
อ่าหว่านไปแล้ว
แปดยี่สิบสี่บานไปแล้ว
นะครับ ก็คือเดี๋ยวรอใบชุดนี้แก่ตัน แล้วเดี๋ยวเราก็ตอนนี้จริงๆโคนโล่งแล้วเนาะเราเตรียมความพร้อมนะครับ
อ่า ลงแล้วมาแล้ว อ่า
แล้วเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเรา
ไม่ใช่ตัด ตัดตัดก่อนปุ๋ยหวานปุ๋ย
อ่าโอ้สุดยอด
อืม
อันนี้จะเป็น
มูซันคิงอ่า
มูซันคิง นี่นะครับมูซันคิง
ใบมันใช่เล็กนะคือใหญ่เหมือนกัน
อืม
นี่โอ้โหก็โอ้โหสวยอะ
อืม
สวยมากๆเนาะ
อืม
สวยนะครับอ่า นี่นะครับให้ดูแทนทุกต้นเลยนะครับ
อืมนู่นต้นนี้ยิ่งสวยเลยใบโอ้โหจำหนับ
ดูใบ โอ้
นี่ก็สวย
โอ้โห เนี่ยครับ
อืม
อ่าคือแปลงเนี้ยเราไม่ได้ทำสารนะ เราปล่อยธรรมชาติ
ธรรมชาติ
นะครับ เรารอธรรมชาติก็คือนะครับ ใบชุดเนี้ยพอแก่ตันเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็อ่าอาจจะกักโศกหรืออ่อยน้ำเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งต้องดูความแห้งของดินด้วยนะครับแต่ละสวนเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะนะครับ
อ่า แต่นี่มันมันแห้งก่อนเขาเพราะมันเป็นหินเป็นหินลูกรัง
อ่าแต่โซนของนานานส่วนใหญ่อะทุกปีเลย
อ่า เป็นหัวปี
ในปาจีนเนี่ยจะได้ดอกก่อนเพื่อนเขา
เออใช่
เพราะตรงนี้มันมันเป็นโคก
โคกหินเนี่ยโคกลูกรังอ่ะ
โคกหิน ดินจะแห้งกว่า แห้งเร็วกว่า
แห้งแห้งก่อนอ่าแห้งเร็วกว่า
อ่าแห้งเร็วกว่า โดยเฉพาะโซนนู้นเนาะนั่นนะ
อ่าโซนนู่นป่าใหญ่นู่น
โซนป่าใหญ่อะโซนป่าใหญ่จะ แห้งเร็ว
แห้งเร็วแห้งเร็ว
ปีที่แล้วก็ได้ดอกก่อนเขาตั้งสองอาทิตย์อะ
ได้ก็
ใช่ใช่ครับ
<laughs> นำเขาทุกรอบ
อืม
นะครับ
อ่า
โอ้ นี่อันนี้จะเป็นมูซันคิง
อ่าต้นนี้
อ่านะครับกล้องไปดูนี่จะมูซันคิงกี่แถวนะนัน
อ่ามูซังคิงครับนี่จะมูซัง
มีสี่ห้าแถว
อ๋อ แล้วตอนนี้ก็เป็นหมอน
มาฮะฮะฮะเร็วเร็วเร็วโชว์หน่อยโชว์หน่อยวิ
อ่า นี่ก็เป็นหมอน นี่ให้ดู ต้นนิดนึงนะครับ
เด็กชาวสวนไหมมาดูดิ
นี่ อันนี้ลำต้นมูซันคิง
อ่า
คือแบบเรียบ สวยมาก แต่ผมเองยังไม่เคยชิมนะ นะครับเดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องลอง
ยังยังเหมือนกันเจ้าของสวนก็ยัง
เดี๋ยวต้องลองนะครับ เออโอเค
เราอยากได้ลูกเนี่ย
นะครับ
อือหือ
นะ
โอ้โห
สวยนี่
นี่
นี
นี่
่
นี
นี
โอ้โห
เด็กจากสวน
รู้จักเขาอีกแล้ว
อ
อ๋อืโอเค
ม อืม
รีบสิ
นี่มา
อ่างั้นเดี๋ยวสักเดี๋ยวเรารอใบนี้ตาลแก่แล้วอาจจะเดือนหน้าลมหนาวมาเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาดูอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวอาจจะมาดูฟอร์มตาดอกอีกรอบหนึ่งนะครับ
อ่า
โอเคครับ
ได้ได้
เออนี่
ไม่ลาไปอ่อนแตกหายด้วยเนี่ย
อ่า อืม